ต้อนรับเข้าสู่ SPORT NOW ช่วงเย็นอยู่กับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับคุณเสก โลโซนะครับประกาศแถลงข่าวในส่วนของศึกมวยไทยโลโซไฟท์นะครับอย่างเป็นทางการแข่งกันวันที่ 4 มีนาคมนี้นะครับ คุณเสกสรรสุขพิมายนะครับหรือว่าเสก โลโซนักร้องซุปเปอร์สตาร์ชื่อดังนะครับจัดแถลงข่าวเปิดตัวศึกโลโซมวยไทยไฟท์และค่ายมวยไทยสโลโซนะครับที่โรงแรมแอมบาสเดอร์กรุงเทพนะครับโดยคนที่มาร่วมเปิดตัวมีคุณปริญญากรรัตนสุบรรณนะครับโปรโมเตอร์มวยชื่อดังนะครับรวมไปถึง FBT พร้อมเตรียมจัดศึกโลโซมวยไทยไฟท์ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศและต่างประเทศด้วยนะครับโดยที่คุณเสกบอกว่าแม้ว่าตอนเด็กจะไม่ได้อยากเป็นนักมวยแต่เมื่อได้ติดตามมวยไทยมาจึงอยากจะสนับสนุนมวยไทยให้แพร่หลายไปทั่วโลกได้มากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งจะเริ่มจัดการแข่งขันโลโซมวยไทยไฟท์วันแรกวันที่ 4 มีนาคมนี้นะครับและจะจัดต่อเนื่องกันเดือนละครั้งด้วยในส่วนของงบประมาณนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับแต่ตนเชื่อว่าจะคุ้มค่าในแง่ของธุรกิจครับเนื่องจากในการแข่งขันจะมีการนำผลิตภัณฑ์และตราสินค้ามาร่วมโปรโมทซึ่งคาดว่าจะมีแฟนมวยที่ได้รับชมจากการถ่ายทอดสดถึง 10 ล้านคนอีกด้วยนะครับส่วนการเปิดค่ายมวยสโลโซนั้นนะครับภายในเดือนนี้จะมีการเซ็นสัญญาร่วมมือกันนะครับเพื่อเปิดค่ายอย่างเป็นทางการโดยเตรียมดึงผู้ฝึกสอนชื่อดังนะครับอย่างสกัดพรทวีหรือว่าอำนาจรื่นเริงมาช่วยฝึกสอนอีกด้วยนะครับ
มาที่ทำอันเนี้ยการที่มาทำอย่างนี้ก็คือได้เผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกนะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยเนี่ยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อตอนแถลงข่าวเมื่อกี้นี้นั่นก็คือ เวลาผมไปต่างประเทศเนี่ยจะมีค่ายมวยต่างๆ มีนักมวยที่เคยเป็นแชมป์โลกอะไรต่างๆเนี่ยเขาไปสอนมวยที่ต่างประเทศ ดังนั้นเนี่ยสิ่งนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะมี ประชาชนพื้นที่อย่างนั้นได้ไปร่ำเรียนมวยไทยในที่นั้นๆ แต่อันนี้ของเราเนี่ยอยู่ในกลางเมืองนี่เป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก ถ้าเรื่องคุ้มค่าทางเรื่องของธุรกิจนั้นคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าผมจะเอาผลิตภัณฑ์โลโซดีของผมเนี่ยซึ่งเป็นเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยมาสนับสนุนในการเนี่ยที่ป้ายนะในการแข่งขันครั้งนี้ แล้วก็สิ่งเหล่านี้จะถูกเผยแพร่จากนักมวยที่มาเรียนต่างๆในค่ายอย่างนี้นะครับ และในขณะเดียวกัน เดือนหนึ่งเนี่ยเราจะมีผู้ชม 10 ล้านคนเนี่ยในทีวีที่การถ่ายทอดสดต่อละครั้งเนี่ยนะฮะนี่ก็คือสิ่งที่เรียกว่าคุ้มค่าอย่างมากต่อการจัดงานครั้งหนึ่ง
สำหรับเสก โลโซนะครับทำธุรกิจหลายอย่างด้วยกันนะครับทั้งเครื่องดื่มชูกำลังโทรศัพท์มือถือรวมถึงร้านสะดวกซื้อนะครับเคยวางแผนธุรกิจด้านฟุตบอลนะครับกับการเป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมเพื่อนตำรวจแต่ว่าหลังจากมีคดีความนะครับจนสโมสรถูกสั่งพักทีมทำให้แผนนี้ต้องถูกยกเลิกไปนะครับ